ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนย เนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อย โทร 0945369689
เกียรตินี่ก็จะ ได้เทศบาลมาช่วย ไปที่สถานที่ที่สมควร นะอีกส่วนนะ อีกส่วนหนึ่งก็จะนะครับ
ใจกัน จากท่านผู้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการกำจัดขยะ โดยเฉพาะการแยกประเภท ซึ่งเป็นหนึ่งในก็ย่อมจะเป็นภาระถ้าหากว่าไม่ได้รับการดูแลอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับ แต่ว่าพระเดชพระคุณเจ้าวาดก็ได้ชี้แจงในที่ประชุมให้ทราบแล้วว่าขยะนั้นก็จำแนกประเภท
ได้มีโอกาสมาวัดใหญ่ชัยมงคล อย่างเป็นทางการครั้งแรก แต่ถ้ามาในวาระอื่นๆก็อันนั้นไม่ว่ากันเนาะ อื่นๆตามมาก็มากมี แต่กลับบริหารได้ดี ซึ่งเคยไปเจอวัดขนาดใหญ่แล้ว กลับ บริหารไม่ได้ขนาดนี้ อันนี้ต้องขอยกความดีแล้วก็ยกความสำเร็จตรงนี้ให้กับท่านหลวงพ่อพระครูสิริชัยกิจมงคลหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ แต่ในทางกลับกันในวันนี้ผมมาในฐานะของคณะกรรมการตรวจเยี่ยมประเมิน มันก็ต้องมีอะไรนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นไปในเกณฑ์ ในการที่จะตรวจเยี่ยมประเมิน ก็บอกว่า ไปคนเดียว ไปให้ไว แต่ไปให้ไกลต้องไปหลายคน ฉะนั้นวัดใหญ่ชัยมงคลมีภาคีโดยเฉพาะ อมตะวาจาของ
ก็ มีการพัฒนาวัดอยู่แล้ว นะมีการพัฒนาวัดอยู่แล้วคราวนี้มีโยมที่จะ เป็นผู้ที่ ประสานงาน คำว่าประสานงานก็หมายถึงว่า ออกไปพูดว่าวัดพัฒนาอย่างนี้นะชุมชนเราควรจะทำอย่างนี้นะ อันนี้ มี ผู้ที่เชื่อมต่อระหว่างเจ้าอาวาส คือในภายในเนี่ยเจ้าอาวาสสามารถที่จะเชื่อมได้ที่จะพูดได้ แต่ญาติโยมข้างนอกเนี่ย ก่อนที่จะให้ความรู้ที่จะญาติโยมเขาจะยอมรับฟัง ก็ต้องมีผู้ที่ เขาเรียกว่าอะไรก็บอกเสียง นะและคนที่เป็นตัวแทนเหมือนกับรู้เรื่องเจ้าอาวาสทั้งหมด รู้เรื่องวัดทั้งหมดนะ ก็มีอยู่โยมท่านหนึ่ง นะก็ ขอมอบให้อาจารย์เฉลิมอภิวาทนะ อาจารย์เฉลิมอภิวาทซึ่งเป็นทายกเมื่อเช้าก็นำทำบุญ อาเจริญพรท่านอาจารย์เฉลิม
ครูตรีชัยมงคลที่ได้เมตตากรุณาให้ผมมีส่วนร่วมในการที่จะอธิบายเพิ่มเติม ดังต่อไปนี้ ก่อนอื่นผมให้ขอถืออนุญาตในนามของวัดใหญ่ชัยมงคล และด้วยตำแหน่งทางสังคมผมที่ดำเนินกิจกรรมอยู่เนี่ย อยากจะใช้คำว่า ชาวพระนครศรีอยุธยา มีความภาคภูมิใจมาก ที่ให้ความรู้เนี่ย พระเดชพระคุณ ใช้ วัดเป็นใหญ่ชัยมงคลเดิมทีนั้นตามที่ทราบทางประวัติศาสตร์จึงอาศัยทุนทางสังคม ทุนทางวัฒนธรรม และปัจจุบันนี้ก็มองให้เห็นภาพชัดว่าไปสู่ทุนทางเศรษฐกิจอย่างยิ่งนั่นก็คือคนที่อยู่รอบๆวัดก็ดีคนที่มาในวัดก็ดีต่างก็มีความสุข งั้นองค์ความรู้พวกเราเนี่ยนะครับมาที่วัดแล้วเนี่ย ก็ได้ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคิดไม่ถึงว่าพระเดชพระคุณจะเทศ และสรุปให้ฟังว่า ปัญญา คือองค์ความรู้ จนเนี่ยจนที่สำคัญที่สุดที่มันเป็นปัญหาคือจนปัญญา เพราะฉะนั้นถ้าคนเรามีปัญญาก็คือสติปัญญาสมาอาภานั่นแหละครับจะเป็นแสงสว่างเพราะฉะนั้นถ้ารู้จริงรู้แจ้งทุกเรื่องเพราะฉะนั้นวัดจึงเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และพระเดชพระคุณพระครูตรีชัยได้สรุปจากเทศวันนี้ว่าดังนั้นความรักสามัคคีการรู้จริงการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดวัดจึงเป็นที่ศูนย์การเรียนรู้เพื่อให้เกิดความสุขนี่ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองผมอยากจะนำเรียนว่าบ้านรักโรงเรียนที่เป็นรูปธรรมชัดอีกอันหนึ่งเนี่ยท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านอยู่ที่นี่ด้วยเอกสารทั้งหมดนี้นะครับอย่างที่พระเดชพระคุณได้พูดว่าเป็นทีม
สรุปเลยนะ
นะครับ
ท่านสรุป
สรุปว่าทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งปวงนี้เนี่ยอาศัยทีมอาศัยความร่วมมืออาศัยความ มุ่งมั่นด้วยปรารถนาที่จะอยู่ให้ มีความสุขด้วยความรักใคร่สามัคคีและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะยิ่งการพัฒนาจิตใจที่ยั่งยืนเพื่อความสุขที่ยั่งยืนด้วยความเคารพครับท่านครับท่านครับ
สาธุนะครับ
ครับผม
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เดี๋ยวร้อยครับ
ต่อไปภาพรวม
1 2 3 1 2 3ครับมองกล้องครับ1 2 3
4 5